มาดิเฮียมันเจอสนามมวยมาสัตว์มา
มามามาไงให้เจอ
มีสนามมวยด้วยว่ะเฮียด่านนี้กูโคตรชอบ <coughs> ลองมาดิเล่นตัวอะไรวะ
แต่ก็รู้ ไม่ตัวไม่ตัวเท่าเอไว้มาเดียว
เอ้ยเฮียเล่นอ้วนอ่ะมาดิเชี่ย
เชียอืม
มามึงนี่ไง
โอ้
นี่ไงสัตว์เด็กนี่เอา
ตายง่ายเกินตายง่ายเกิน
เฮียไอ้สัตว์ มา
มายกสอง
มาดิ มาดิมาดิเฮีย เฮ้ยโอ้ยเฮียนึกว่าอะไร ไอ้เฮียแล้วมึงเล่นตัวใหญ่ไอ้สัตว์ กูชนะไงไอ้เฮียเนี่ย
มันก็เล่นเองได้เลือกเล่นเอง
เฮ้ยเฮียใช้ของอะเล่นของมึงอะเล่นของอะเล่นของอะเล่นของอะฮี
โอ้ ตายง่ายเกิน
ไอ้เฮียแล้วมันไปต่อยทีเดียวตายเลยเว้ย มา
ความเลือด
ไอ้เฮียเดี๋ยวเจอหมอติดขี้กู
หมอเดี๋ยวกู
เอาเฮียเล่นหมอมันก็ด้วย
เดี๋ยวกูสัญญกรรมหน้าให้ไหม
เชียโดดขึ้นไม่ได้อ่ะเฮ้ยยังไม่อย่าใช้ลิงนี่มึง เฮ้
ขอรับไปแล้วกันนะเนี่ย
ย มึงใช้ลิงหา
เอาเลย
มา มึงมา มึงโอ้
ตายง่ายเกิน
แม่มึงไงเหี้ย เดี๋ยวนะ
นี่เบอร์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
มา ไอ้เหี้ยดักตรงนั้น
โอเค เฮ้ย
มึงอะไรล่ะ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  อะไรเล่า
ตายง่ายเกิน
เหี้ยอะไรวะมันโดนกูข้างนอกดิสัส
ได้ครับ
มากูเด็กแว้นและไอ้เหี้ยมา
เฮ้ยมันดักดีกว่าเดี๋ยวมันเก็บนะ
เฮ้ยแม่งโดน เขาเรียกว่ามือหนึ่ง เอ็ม วี เอ็ม ที่ โดนไปโดนไปสกิดสกิด ส
It was at this moment that he knew. He fucked up.
สกิดเหรอสกิด เออมา
เราไปโกเบอร์แล้ว
วะ ที่ไปไหนวะ เชี่ยหมอไอ้เชี่ยหมอไอ้เชี่ยหมอเชี่ยหมอ
เฮ้ย
แตก
อนาคินนี่
นี่ไงอนาคิง
ช้าไปน้อง
นี่ไงไอ้โอ้เชี่ยกระสุนจะหมด
ไปแล้ว
ไอ้
มีแค่ใช้หมอเองได้แค่ใช้หมอเองนะแค่ใช้หมอก็แพ้แล้ว
แม่งไงล่ะ เชี่ยเลยโซเยอร์ไอ้สัตว์ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออตายคู่เลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแกแค้นเลย